กรรมนี่มันมีสองส่วนนะส่วนที่ส่งให้เราไปเกิดสูงต่ำถ้าเป็นบุญก็ส่งให้เราไปเกิดที่สูงไปเป็นเทวดาไปสวรรค์ถ้าบาปมันก็ส่งให้เราไปเกิดในอบายแล้วเวลาที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์เราก็ยังมีวิบากที่เกิดจากการทำบาปคือคนที่เราไปสร้างกรรมสร้างเวรไว้เขาก็มาตามจองเวรจองกรรมกับเราได้อยู่นั่นมันมีอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งก็เป็นเหตุที่พาเราไปเกิดช่วงที่เราไม่มีร่างกายไปเป็นเทวดาหรือว่าไปเป็นเปรตเป็นไปนรกนี่อันนี้ก็อยู่ที่บุญที่บาปเราทำไว้แล้วพอเรามาเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องมารับวิบากที่เราทำไว้กับคนนั้นคนนี้ต่อ เราเคยไปขโมยเงินเขาเขาก็อาจจะมาขโมยเงินเราในชาตินี้ต่อได้ ถ้าอยากจะให้มันหมดก็อย่ามาเกิดพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นี่ท่านไม่มาเกิดแล้วงั้นบุญบาปไม่สามารถที่จะไปส่งผลให้กับคนที่ไม่มาเกิดได้แล้ว